สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์แรกของปีใหม่ ดูเหมือนว่ากระแสชุดหูฟังสาย gaming โดยเฉพาะหูฟังแบบ In-Ear Monitor มีหลายแบรนด์เริ่มออกมาวางจำหน่ายมากขึ้น และได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ และในวันนี้ครับเรามี ห้า อันดับชุดหูฟังสายเกมยอดฮิตมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกัน ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนกันบ้างเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดเทปอัปเดตใหม่ๆจากทางเรา Holysai โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคไปลุยกัน เรามาเริ่มต้นกันในอันดับที่ ห้า กับชุดหูฟัง In-Ear Monitor สี่ Driver กับชุดหูฟัง In-Ear Monitor Secret Odyssey ที่ภายในตัวหูฟังครับก็จะใช้ Driver Dynamic หนึ่ง ตัว และ Driver บี เอ อีก สาม ตัว ซึ่งจุดเด่นจะเป็นในส่วนของ Driver บี เอ จากทาง Knowles ที่เขาสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงในย่านแหลมที่มีความโดดเด่น และให้ย่านกลางที่มีความชัดเจนทำให้เสียงฝีเท้าภายในเกมมีความชัดเจนมากๆกับเวทีเสียงที่มีความกว้าง และสามารถแยกตำแหน่งและทิศทางออกจากกันได้อย่างแม่นยำทำให้เพื่อนๆสามารถเดาตำแหน่งและทิศทางของเสียงกระสุนปืนและระเบิดออกจากกันได้อย่างชัดเจน แต่อาจจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือช่วงที่ยิงหนักๆไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดหรือเสียงกระสุนปืนเสียงฝีเท้าจะบางลงในช่วงที่จังหวะนัวกัน แต่โดยรวมถือว่าเป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์การเล่นเกมในรูปแบบ เอฟ พี เอส ได้อย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของแนวเสียงของตัวชุดหูฟัง Ziigaat Odyssey ซึ่งโดยรวมครับเขาจะเป็นชุดหูฟังที่ให้แนวเสียงที่ฟังสนุกและให้รายละเอียดที่มีความชัดเจน โดยเฉพาะเวทีเสียงที่มีความกว้าง และเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ รวมไปถึงเสียงในย่านกลางที่ให้ความชัดเจนสดใสเป็นธรรมชาติ ทั้งรายละเอียดของเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงเสียงในย่านแหลมครับที่เขาสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน เป็นปลายแหลมที่ลากไปได้ไกลและมีความเป็นประกาย บวกกับเสียงร้องที่มีความสดใสออกในโทนอุ่น และเป็นธรรมชาติ ซึ่งหากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟังที่ตอบโจทย์ทั้งเล่นเกมและฟังเพลงได้ในตัว Ziigaat Odyssey ถือว่าเป็นชุดหูฟังอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในอันดับที่ สี่ ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังสุดคุ้มของสายเกมอีกหนึ่งรุ่นกับ Kefine Keen ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวสุดคุ้มอีกหนึ่งรุ่นจากทาง Kefine เป็นชุดหูฟังที่รองรับการถอดเปลี่ยนฟิลเตอร์ท่อนำเสียงได้ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ เมื่อเทียบกับชุดหูฟังในราคา rate เดียวกันทำให้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งแนวเสียงให้เข้ากับการใช้งานได้เป็นอย่างดีแถมแนวเสียงยังตอบโจทย์การเล่นเกมในรูปแบบ เอฟ พี เอส ได้เป็นอย่างดี ด้วยเสียงในย่านแหลมที่มีความโดดเด่น ชัดเจน ทำให้เราได้ยินเสียงฝีเท้าในระยะใกล้ได้อย่างชัดเจน บวกกับเวทีเสียงที่มีความกว้าง และการแยกมิติของเสียงที่จัดวางตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ทำให้สามารถระบุตำแหน่งของกระสุนปืนและระเบิดที่เกิดขึ้นภายในเกมไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง ทำให้เราสามารถเดาทิศทางของเสียงที่เกิดขึ้นภายในเกมออกมาได้ง่ายมากๆ ซึ่งในส่วนของแนวเสียงของตัวชุดหูฟัง Kefine Keen นะครับภาพรวมของชุดหูฟังตัวนี้ครับเขาจะเป็นชุดหูฟังที่มีความโปร่ง เนื้อเสียงมีความชัดเจน ฟังได้เรื่อยๆ เนื้อเบสเขาจะมีความนุ่ม กระชับ และขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว เป็นเบสที่ฟังได้เรื่อยๆ บวกกับย่านเสียงกลางที่มีความโปร่ง ใส เนื้อเสียงมีความชัดเจนทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ แถมยังโดดเด่นในย่านเสียงแหลมที่สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน เป็นปลายแหลมเปิดที่ลากไปได้ไกล และมีความเป็นประกายของเนื้อเสียง รวมไปถึงเสียงร้องที่เขาจะออกในโทนอุ่น มีความใสชัดเจน เป็นธรรมชาติ บวกกับเวทีเสียงที่มีความกว้าง แถมยังสามารถแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้เป็นชั้นๆ อย่างมีมิติ และจัดวางตำแหน่งและทิศทางได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor สุดคุ้มอีกหนึ่งรุ่นในราคาหลักพัน ที่ตอบโจทย์การเล่นเกมและฟังเพลงได้ในตัว แถมยังเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้อีกต่างหาก ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เรามาต่อกับชุดหูฟังในอันดับที่ สาม ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ฮิตมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้กับ Simgot อี ดับเบิลยู สามร้อย และ อี ดับเบิลยู สามร้อย ดี เอส พี ชุดหูฟัง In-Ear Monitor สาม Driver ที่เขาจะมาพร้อมกับ Driver Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร หนึ่ง ตัว Driver แบบ Planar Magnetic หนึ่ง ตัว และ Driver แบบ พี แซด ที อีก หนึ่ง ตัว แถมตัวชุดหูฟังยังรองรับการเปลี่ยนท่อนำเสียงฟิลเตอร์ได้อีก และด้วยการปรับจูนแนวเสียงที่มีความโดดเด่นในย่านแหลม และย่านกลางที่มีความชัดเจน เป็นแนวเสียงที่ตอบโจทย์การเล่นเกมในรูปแบบ เอฟ พี เอส ได้อย่างลงตัวมากๆ โดยเฉพาะเสียงฝีเท้าที่มีความชัดเจน ทั้งระยะใกล้และระยะไกล บวกกับการระบุตำแหน่งของเสียงระเบิดและเสียงปืนที่ทำออกมาได้อย่างแม่นยำ ทำให้เพื่อนๆสามารถเดาทิศทางของเสียงภายในเกมได้อย่างง่ายมากๆ แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าจังหวะที่ยิงกันภายในเกม เสียงระเบิดและเสียงกระสุนปืนจะกลบเสียงฝีเท้าที่เราเล่นอยู่ณขณะนั้น ซึ่งแนวเสียงของตัวชุดหูฟัง Simgot อี ดับเบิลยู สามร้อย นะครับผมก็จะเป็นชุดหูฟังที่โดดเด่นในย่านเบสที่มีความแน่นกระชับ speed เบสจะเก็บตัวไว ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก จะโดดเด่นในย่าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะมาถึงเสียงในย่านกลางที่มีความสดใสชัดเจน ทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ บวกกับเสียงแหลมที่มีความโดดเด่น สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน เป็นแหลมที่มีความ smooth และปลายแหลมลากไปได้ไกล เนื้อเสียงมีความเป็นประกาย ในด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น ใส ตัวโน้ตมีความชัดเจน ทั้งเสียงนักร้องชายและนักร้องหญิงที่มีความ smooth สมดุลเป็นธรรมชาติ บวกกับเวทีเสียงที่มีความกว้าง และสามารถแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้เป็นชั้นๆ และมีการจัดวางตำแหน่งได้อย่างลงตัวและแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะฟังเพลงเล่นเกมหรือดูหนัง ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีในราคาสุดคุ้ม ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ แล้วมาต่อกันในอันดับที่ สอง กับชุดหูฟังยอดฮิตสายเกมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับ Simgot Supermix สี่ ที่ต้องเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ทั้งสายฟังเพลงและเล่นเกมด้วยตัวชุดหูฟังที่มาพร้อมกันถึง สี่ driver ไม่ว่าจะเป็น driver Dynamic หนึ่ง ตัว driver บี เอ หนึ่ง ตัว driver Planar หนึ่ง ตัว และ driver แบบ พี แซด ที อีก หนึ่ง ตัว และด้วยจุดเด่นของการปรับจูนตัว driver จากทาง Simgot ครับทำให้ได้แนวเสียงที่ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมและฟังเพลง โดยเฉพาะเกมแนว เอฟ พี เอส ที่สามารถแยกมิติของเสียงได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเสียงฝีเท้าที่มีความชัดเจนทั้งในระยะใกล้และระยะไกล และจัดวางตำแหน่งเสียงได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดหรือเสียงกระสุนปืน ก็สามารถเดาตำแหน่งและทิศทางได้ง่ายมากๆ โดยในส่วนของแนวเสียงของ Simgot Supermix สี่ นะครับผม เขาจะเป็นชุดหูฟังที่ปรับจูนมาได้อย่างลงตัว ด้วยเนื้อเบสที่แน่นกระชับ ฟังสนุก speed เบสปานกลางค่อนไปทางไว Impact แรงปะทะเรียกได้ว่าจัดเต็ม ไม่ว่าเพื่อนๆจะฟังเพลงแนวป๊อป ร็อก แดนซ์ J-pop K-pop หรือเพลงตลาดทั่วๆไป ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงเสียงในย่านกลางที่มีความชัดเจน ใส สมดุล ทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเสียงแหลมที่มีความชัดเจน smooth นุ่มนวล เป็นปลายแหลมที่ลากไปได้ไกลแล้วฟังสบาย แถมเนื้อเสียงยังมีความเป็นประกายอีกด้วย ด้านเสียงร้องครับเขาจะแอบนำขึ้นมาเล็กน้อย โทนเสียงออกในโทนอุ่น เนื้อเสียงมีความชัดเจนทั้งนักร้องชายและนักร้องหญิง ที่ขับออกมาได้อย่างสมดุลและเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงครับเขาจะเด่นในด้านกว้าง ที่ทำออกมาได้อย่างมีมิติ และแยกตำแหน่งของเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังตัวตึงอีกหนึ่งรุ่น ที่ตอบโจทย์การฟังเพลงและเล่นเกมได้ในตัว ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับแล้วเราก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง กับชุดหูฟัง Just Ear Defiant ชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่ตอบโจทย์ทั้งการฟังเพลงและเล่นเกมที่จบในตัว ซึ่งล่าสุดครับทาง Holysai เขาได้collab กับทาง Just Ear จนได้ออกมาเป็นชุดหูฟัง Just Ear Defiant X Holysai ซึ่งตอนนี้สินค้ามาถึงที่เราแล้วนะครับผม หากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับและเตรียมพบกับเทปรีวิวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน โอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของตัวชุดหูฟัง Just Ear Defiant กันบ้างนะครับผม ตัวชุดหูฟังเขาจะเป็นแบบ In-Ear Monitor สี่ Driver โดยจะเป็น Driver Dynamic หนึ่ง ตัว และ Driver บี เอ อีก สาม ตัว ซึ่งในส่วนของการเล่นเกมครับตัวชุดหูฟังเขาจะมีจุดเด่นในด้านการแยกตำแหน่งที่ทำออกมาได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระสุนปืนหรือเสียงระเบิดก็สามารถเดาทิศทางได้อย่างง่ายมากๆ รวมไปถึงเสียงฝีเท้าที่มีความแม่นยำ แต่มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าจังหวะที่ปะทะกันในช่วงที่มีระเบิดหรือเสียงปืน อาจจะกลบเสียงฝีเท้ารอบข้าง ในช่วงที่เล่นอยู่ในตอนนั้นทำให้เราอาจจะต้องเพ่งฟังเสียงฝีเท้าในระดับหนึ่ง ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมในรูปแบบ เอฟ พี เอส ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว โดยในส่วนของภาพรวมของแนวเสียงของชุดหูฟัง Just Ear Defiant นะครับผม เขาจะเป็นชุดหูฟังที่ปรับจูนออกมาได้อย่างสมดุล เนื้อเสียงที่มีความเป็น Overall แต่ยังคงให้รายละเอียดที่มีความชัดเจนและสมบูรณ์ โดยเฉพาะเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ ลงได้ลึก จะเด่นในด้าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ Impact แรงปะทะแน่นกำลังดี เป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์การฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก J-pop K-pop หรือเพลงตลาดทั่วๆไปก็ฟังได้อย่างสนุกรวมไปถึงเสียงในย่านกลาง ที่เขาจะให้ความชัดเจน มีความโปร่งใสเป็นธรรมชาติ บวกกับด้านเสียงแหลมที่มีความ smooth นุ่มนวลเป็นปลายแหลมเปิดที่มีความมนลากได้ไกล เนื้อเสียงมีความเป็นประกายอย่างชัดเจน บวกกับเสียงร้องที่เขาจะออกในโทนอุ่น ใส มีความชัดเจนทั้งเสียงนักร้องชายและนักร้องหญิงที่มีความสมดุลและเป็นธรรมชาติ บวกกับเวทีเสียงที่มีความกว้างแถมยังแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างมีมิติ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมและฟังเพลงได้ในตัวเลยทีเดียว ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ โดยรวมครับคงต้องบอกว่าชุดหูฟังทั้ง ห้า รุ่นนี้มีความคุ้มค่าและจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่าง Simgot อี ดับเบิลยู สามร้อย ชุดหูฟัง body โลหะ ราคา สองพัน ต้นๆ แต่มีจุดเด่นในเรื่องของการแยกฝีเท้าในระยะใกล้ได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ Defiant ที่เขาจะมีจุดเด่นในการแยกทิศทาง และระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำแถมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทซึ่งเมื่อเทียบกับตัว Super Mix ที่ต้องบอกเลยครับว่ามีคะแนนที่สูสีกับ Defiant มากๆ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Super Mix จะได้เปรียบในเรื่องของฝีเท้าในระยะไกล ซึ่งต้องยอมรับเลยครับว่าคะแนนสูสีกับ Defiant มากๆ รวมไปถึงตัว Ziigaat Odyssey ที่ถึงแม้ว่าราคาจะแอบแรงไปนิดนึง แต่ต้องเรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ให้เสียงฝีเท้าในระยะไกลได้อย่างชัดเจน แถมยังระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำอีกด้วย แต่ถ้าจะพูดถึงชุดหูฟังในราคาหลักพันต้นๆ ต้องยกให้ Kefine Keen ซึ่งเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของเสียงฝีเท้าในระยะใกล้ ถ้าเทียบเรื่องการระบุตำแหน่งและความชัดเจนของเสียง สี่รุ่นก่อนหน้านี้จะได้เปรียบมากกว่าในเรื่องของความชัดเจน สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับชุดหูฟังสายเกมทั้ง ห้า รุ่นนี้ มีรุ่นไหนที่โดนใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า แวะเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเทปจากทางเรามาโดยตลอด ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเทปสินค้ารีวิวตัวไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และในวันนี้ครับขอขอบคุณเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ